แจกพิกัดร้านเด็ดย่านเสาชิงช้าด้วยงบ ห้าร้อย บาท โดยวันนี้นะคะ เราก็จะพาไปตะลุยกินร้านเด็ดย่านเสาชิงช้าตามรอยท่านผู้ว่าชัชชาติกันค่ะ ซึ่งสำหรับการเดินทางนะคะ เราก็จะเดินทางด้วย เอ็ม อาร์ ที โดยลงที่สถานีสามยอดทางออกที่ สาม ค่ะ ซึ่งมาถึงเสาชิงช้าแล้วสายมูอย่างเราก็จะพลาดไม่ได้ที่จะแวะเข้าไปกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่วัดสุทัศน์เพื่อเสริมดวงด้านการเงิน ให้มีกินมีใช้ไม่ขาดมือสำหรับใครที่ค้าขายก็จะช่วยให้ค้าขายรุ่งเรืองค่ะ ถึงแล้วร้านขนมจีนไหหลำโกหลุนเจ้าดัง
ตามรอยผู้ว่าชัชชาติ
ซึ่งที่ร้านเขามีเมนูให้เลือกเยอะมากๆเลย โดยเมนูที่เราจะสั่งวันนี้ก็คือขนมจีนไหหลำน้ำข้น น้ำใส และที่พลาดไม่ได้เลย หมูกรอบและทาดาอาหารที่เราสั่งไปก็มาครบแล้วค่ะ น่าทานมากๆ ซึ่งไฮไลท์เด็ดของทางร้านก็อยู่ที่นี่เลย ตัวน้ำซุปน้ำข้น ซึ่งจะมีความ creamy creamy ข้นๆ มีกลิ่นงาคั่วกินกับเส้นขนมจีนเด้งๆหนึบๆคล้ายอูด้งรสชาติกลมกล่อมมาก ส่วนอีกจานที่พลาดไม่ได้เลย หมูกรอบที่บอกได้เลยว่า the best มากๆ ยังไม่จบเพียงเท่านี้ ข้าวเหนียวมะม่วงมิชลินไกด์กอพาณิชย์โดยร้านนี้นะคะ เปิดมานานมากๆจะร้อยปีแล้ว เป็นร้านข้าวเหนียวมูนสูตรในวัง รสชาติแบบโบราณแท้ๆ หอมหวานเค็มมันครบเลยร้อนๆแบบนี้ก็ขอแวะไปทานไอติมซะหน่อย ที่ร้านนัทพรไอศครีม โดยเนื้อไอศครีมของเขาก็จะแตกต่างจากที่อื่น มีความเป็นเนื้อทราย ทานง่ายละลายในปาก และที่สำคัญสดชื่นสุดๆ อีกร้านหนึ่งที่พลาดไม่ได้ถ้ามาแถวนี้มนนมสด เราอะชอบนมสดที่ร้านเขามากๆ ไม่หวานเกินไป รวมถึงขนมปังสังขยาที่ร้านเขาด้วย แต่วันนี้อิ่มเกินก็ขอซื้อกลับบ้านแทนแล้วกันสรุปแล้วทริปนี้เราใช้เงินไปทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งทริปหน้าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหน ติดตามกันได้เลย